ครับ
จะยิงโต้งเนี่ย ในที่สาธารณะไม่มีทาง เพราะว่าโต้งเนี่ยเวลาไปไหนมาไหนเนี่ย นะครับมีชุดคุ้มกัน
ครับ
ตลอดเส้นทางแล้วก็โต้งเนี่ยจะจะสลับรถ
อืม
นะครับโดย เขารู้ตัวอยู่แล้วว่าโอกาสที่เขาจะถูกยิงมีทุกเวลา
อือฮึ
นั้นโต้งจะไม่ประมาทนะครับอย่างไปดูมวยกับผมเนี่ยก็ต้องมีการ์ดมาดูแลอย่างน้อยก็ต้องมีสิบคนขึ้นไป
อืม อือฮึ
นะครับแล้วก็ การจะยิงเนี่ยยากผมบอกให้เลย
อืมอืม
ดังนั้นเนี่ย จะยิงโต้งในที่สาธารณะไม่มีทางดังนั้นค่าตัวโต้งเนี่ย
ครับ
ในการลงนายกอบจเนี่ยนะครับต้องบอกเลยว่า โต้งนี่คือถือว่าเป็นเบอร์สองรองจากโกธร ต้องบอกงี้
ครับ
ในปราจีนบุรี เพราะว่าโต้งเนี่ยคือเป็นมือทำงานให้โกธรมาทั้งชีวิต
ครับ
นะครับ ติดคุกแทนโกธรมาก็หลายปี
ครับ
นะ
ครับ
ทำงานให้โกธรทุกอย่าง
อืม
ตามที่โกธรสั่ง
อือฮึ
นะครับดังนั้นเนี่ย การที่จะมีบุคคลอื่น